สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยปีการสถาปนาสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีเป็นสมเด็จพระราชินี วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพระตำหนักชมดงอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด ในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยปี โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระรูปสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดทรงมีพระนามเดิมว่าหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีสวัสดิวัฒน์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ทรงเป็นพระธิดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระสวัสดิวัฒนวิสิทธิ์ต้นราชสกุลสวัสดิวัฒน์กับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภาพันนี ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ทรงอภิเษกสมรสกับสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าประชาธิปกศักดิเดชกรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ซึ่งต่อมาได้เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด พระตำหนักชมดงตั้งอยู่บนเขาหินเหล็กไฟอำเภอหัวหินเป็นที่ประทับส่วนพระองค์ในสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ดในช่วงที่ทรงเจริญพระชนมพรรษาสูงขึ้น พระตำหนักมีสองชั้นมีเฉลียงเป็นแนวยาวทั้งสองข้างมีห้องทรงดนตรีเก็บเครื่องดนตรีไทยที่เคยใช้เล่นประจำณพระตำหนักชมดงปัจจุบันฟื้นฟูให้ใช้งานได้สืบถึงทุกวันนี้อาทิ ระฆังราว ซออู้ทุ้ม ซออู้กลาง โอกาสนี้ทรงซอด้วงร่วมกับวงดนตรีไทยของพระตำหนักชมดงเพลงเขมรละอองเถาเป็นเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเลือกเพลงเขมรเอวบางสองชั้นเพลงโบราณมาพระราชนิพนธ์ขึ้นเป็นเพลงเถาทั้งทำนองเพลงและการขับร้อง มีดุริยางคศิลปินและคีตศิลปินจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรบรรเลงร่วมกับนักดนตรีไทยกิตติมศักดิ์ พระตำหนักชมดงมีพื้นที่ สี่สิบ ไร่มีพันไม้นานาชนิดปกคลุมร่มรื่นบริเวณสวนพฤกษศาสตร์และสมุนไพรไทยเป็นที่ประดิษฐานพระรูปพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงวงศาธิราชสนิทต้นราชสกุลสนิทวงศ์ทรงเป็นแพทย์หลวงผู้เชี่ยวชาญการแพทย์แผนไทยทรงรวบรวมชำระและเรียบเรียงตำราสมุนสรรพคุณยาไว้มาก ในงานยังมีการแสดงชุดรำถวายอาลัยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงระบำพัตราราชินีศรีอำไพและการแสดงละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนจองถนนมีนักแสดงจากสำนักการสังคีตกรมศิลปากรครูและนักเรียนจากสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลนครหัวหินและโรงเรียนเครือข่ายจากสถานศึกษาต่างๆทั้งนี้องค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติหรือยูเนสโกมีมติประกาศยกย่องสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่เจ็ด และบรรจุพระนามในโครงการเฉลิมฉลองวาระสำคัญของโลกประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เนื่องในโอกาสครบหนึ่งร้อยปีพระราชกรณียกิจด้านการศึกษาการพัฒนาสังคมและความเสมอภาคทางเพศเชิดชูพระเกียรติคุณที่ทรงวางรากฐานการพัฒนาสตรีและสังคมไทยมาช้านาน พระอนุวงศ์ทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีหม่อมเจ้าทิคำพรยุคนเสด็จไปยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังทรงเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นพระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธารามและวัดระฆังโคสิตาราม พระอภิธรรมเป็นคำสอนขั้นสูงที่มีเนื้อหาละเอียดลึกซึ้งเป็นการนำคำบาลีขึ้นต้นสั้นๆในแต่ละคัมภีร์ของพระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์มาเรียงต่อกันหรือเรียกการสวดพระอภิธรรมนี้ว่าการสวดมาติกา ในส่วนของพระบรมศพหรือพระศพจะเรียกพิธีสดับปกรณ์หรือสัตตปกรณ์หมายถึงพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ก่อนหน้านี้เวลา หกนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบรมมหาราชวังในการถวายภัตตาหารเช้าแด่พระพิธีธรรมจากวัดราชสิทธารามและวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์โดยมีส่วนราชการต่างๆร่วมในพิธีด้วยอาทิสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์กระทรวงวัฒนธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมประจำทั้งกลางวันกลางคืนและประโคมย่ำยามกำหนดหนึ่งร้อยวันโดยการประโคมย่ำยามประโคมด้วยงานเครื่องสูงสำนักพระราชวังและวงปี่พาทย์นางหงส์เครื่องใหญ่สำนักการสังคีตกรมศิลปากร เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการพระพิธีธรรมที่สวดพระอภิธรรมพระบรมศพรับพระราชทานฉันเพลเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมพระบรมศพประจำทั้งกลางวันกลางคืนโดยมีพระบรมวงศานุวงศ์เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพรวมทั้งองคมนตรีไปเป็นประธานในช่วงเวลาที่กำหนด เวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนายนุรักษ์มาประณีตองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระพิธีธรรมจากวัดสุทัศน์เทพวรารามสี่รูปและวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามสี่รูป สำหรับการสวดพระอภิธรรมนั้นเริ่มในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นเป็นการเปลี่ยนแปลงจากพิธีกรรมเดิมที่เคยมีการสวดเรื่องพระมาลัยในสมัยอยุธยาซึ่งมีเนื้อหาที่สนุกสนานจนเกินพอดีจึงเปลี่ยนมาสวดพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์แทนซึ่งเป็นธรรมที่พระพุทธเจ้าแสดงโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อจบพระอภิธรรมเทศนาพระพุทธมารดาได้สำเร็จเป็นพระโสดาปัตติผล ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีมอบทุนการศึกษาโล่เกียรติคุณและกระเป๋าเครื่องเขียนพระราชทานแก่นักเรียนที่มีความประพฤติดีและนักเรียนผู้พิการทางสายตาในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตรีหญิงท่านผู้หญิงออนอนงปิยนาถวชิรพัฒน์เป็นผู้แทนพระองค์ไปสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ในการนี้ผู้แทนพระองค์วางพวงมาลัยถวายสักการะพระรูปสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกและพระรูปสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีณตึกมหิดล จากนั้นผู้แทนพระองค์ไปตึกนวมหาราชในพิธีมอบทุนการศึกษาโล่เกียรติคุณและกระเป๋าเครื่องเขียนพระราชทานแก่นักเรียนที่มีความประพฤติดีและนักเรียนผู้พิการทางสายตาเนื่องในโอกาสวันเด็กแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์โดยคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาเด็กและเยาวชนได้คัดเลือกเด็กดีเด่นอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีจากทั่วประเทศเพื่อมอบทุนการศึกษา จัดตั้งขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายคัดเลือกเด็กและครอบครัวส่งเสริมคุณธรรมในวัยเด็กเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นแบบอย่างแก่สังคมโดยได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ ปีนี้มีนักเรียนดีเด่นและครอบครัวส่งเสริมคุณธรรมในวัยเด็กเข้ารับมอบทุนและโล่เกียรติคุณ สี่สิบสอง คนพระสงฆ์และผู้มีอุปการะคุณเข้ารับการถวายและรับมอบโล่เกียรติคุณ หกสิบ รูปและคน นักเรียนดีเด่นครอบครัวส่งเสริมคุณธรรมในวัยเด็กและผู้แทนนักเรียนผู้พิการทางสายตาเข้ารับมอบกระเป๋าเครื่องเขียนพระราชทาน สี่สิบสาม คนในการนี้ผู้แทนพระองค์ได้ให้โอวาทชื่นชมนักเรียนที่ทำหน้าที่ของตนได้อย่างดีทั้งด้านการเรียนการฝึกหัดปฏิบัติตนและการเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสาม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงรับเป็นประธานกิตติมศักดิ์ โดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยได้สนองพระราชปณิธานผ่านการสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้เดือดร้อนคนพิการส่งเสริมสนับสนุนป้องกันแก้ไขปัญหาพัฒนาสังคมอย่างต่อเนื่องแก่เด็กเยาวชนสตรีอาสาสมัครคนพิการผู้ยากไร้และผู้สูงอายุ องคมนตรีปาฐกถาพิเศษในการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างเครือข่ายโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาต้นแบบคุณธรรมแรงบันดาลใจสู่การพัฒนาขับเคลื่อนคุณธรรมในสถานศึกษา นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีปาฐกถาพิเศษเรื่องระบบการศึกษาไทยแรงบันดาลใจสู่การพัฒนาและขับเคลื่อนคุณธรรมในสถานศึกษาในการอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างเครือข่ายโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาต้นแบบคุณธรรมแรงบันดาลใจสู่การพัฒนาขับเคลื่อนคุณธรรมในสถานศึกษาที่โรงเรียนอนุบาลศรีสัชนาลัยบ้านหาดสูงอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยสำนักสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสอง สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขตสองเพื่อเสริมสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางการศึกษา พัฒนาสถานศึกษาให้เป็นต้นแบบด้านคุณธรรมและส่งเสริมการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมควบคู่กับการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างยั่งยืนและเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดสุโขทัยตากและอุตรดิตถ์ได้รับฟังแนวคิดวิสัยทัศน์และประสบการณ์อันทรงคุณค่าจากองคมนตรีซึ่งจะเป็นแรงบันดาลใจและแนวทางสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาและคุณธรรมในสถานศึกษาให้เกิดผลเป็นรูปธรรมต่อไป พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานทุนการศึกษาและสลากออมสินแก่บุตรข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบสี่นาทีพันโทสมชายกาญจนมณีรองเลขาธิการพระราชวังเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาและสลากออมสินพระราชทานแก่บุตรข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ โรงละครอาคาร หกศูนย์หนึ่ง สำนักพระราชวังสนามเสือป่าเขตดุสิต ซึ่งจัดขึ้นตามพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนซึ่งจะเป็นทรัพยากรที่สำคัญยิ่งต่อการพัฒนาประเทศชาติต่อไปให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่ดี ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระบรมราโชวาทเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพื่อเชิญลงพิมพ์ในหนังสือวันเด็กแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ความว่า เด็กๆทุกคนควรทำความเข้าใจให้ถูกต้องว่าวินัยไม่ใช่เพียงการปฏิบัติตามกฎข้อบังคับ แต่คือความสามารถในการควบคุมตนเองให้ทำในสิ่งที่สมควรทำอันจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญอย่างแท้จริงการฝึกฝนตนเองให้เป็นผู้มีวินัยจึงมีคุณประโยชน์อย่างยิ่งควรที่ทุกคนจะได้ฝึกหัดปฏิบัติจนเป็นปกตินิสัย ในการนี้พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดกิจกรรมสันทนาการและประเทืองปัญญาอาทิเกมป่าเป้าเกมสอยดาวเกมตักไข่เกมตักลูกปิงปองกิจกรรมพิมพ์กระเป๋าผ้าและกิจกรรมทำพวงมโหตรรวมทั้งออกร้านอาหารและเครื่องดื่มบริเวณอาคารสองสำนักพระราชวังสนามเสือป่าสำหรับให้บุตรข้าราชบริพารและผู้ปกครองตลอดจนเด็กและเยาวชนทั่วไปได้รับประทานและเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ด้วย ประชาชนไปกราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่อง วันนี้ที่พระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังตลอดทั้งวันมีคณะบุคคลและประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่องด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและพระราชทานโครงการต่างๆเพื่อประสบนิกรมาตลอดพระชนชีพอาทิ สมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพบ้านสุทธาวาสเฉลิมพระเกียรติรวมถึงตัวแทนประชาชนจากจังหวัดสุโขทัย สุพรรณบุรี หนองบัวลำพู และสุรินทร์ โดยมีข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ จิตอาสา เก้าศูนย์สี่ เจ้าหน้าที่หน่วยงานต่างๆ ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยและความปลอดภัย เพื่อให้การเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ โดยสำนักพระราชวังได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา สำหรับการแต่งกายทางสำนักพระราชวังขอความร่วมมือแต่งกายด้วยชุดสุภาพไว้ทุกข์งดเสื้อคอกลมสุภาพสตรีขอความร่วมมือนุ่งกระโปรงงดนุ่งกางเกงทั้งนี้มีจุดเตรียมผ้าถุงไว้บริการแก่ประชาชนด้วย จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ